para Bye. Uh... what ก้าโช้าโชก้าชาข้าพเจ้าขอบัติาาัองแห่งพระสััโคตรเจ้าเพื่อพ้าวยาเพื่อสนาขุ้ตตระิตีขารุเจ้าข้าธมเจ้า